นี่ที่ดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมหรือ MPI กันบ้างนะคะ ก็มีข้อมูลสำหรับเดือนพฤษภาคมปี 2564 จากกระทรวงอุตสาหกรรมว่าค่อนข้างที่จะมีสัญญาณที่ดีนะคะ มีการเติบโตในรอบสูงสุดในรอบ 5 ปีนี้เลยทีเดียวนะคะ คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยค่ะว่าภาคอุตสาหกรรมของไทยเราเริ่มมีแนวโน้มฟื้นตัวต่อเนื่อง สะท้อนจากดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมหรือ MPI เดือนพฤษภาคมปี 2564 อยู่ที่ระดับ 100.47 เพิ่มขึ้นร้อยละ 25.84 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ก็นับเป็นอัตราการขยายตัวเป็นบวกสูงสุดในรอบ 5 ปีเลยนะคะ ขณะที่อัตราการใช้กำลังการผลิตก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเหมือนกันค่ะ ส่งผลให้ MPI 5 เดือนแรกของปีนี้อยู่ที่ระดับ 100.7 เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนร้อยละ 7.97 ปัจจัยที่ทำให้ดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมและกำลังการผลิตปรับตัวเพิ่มขึ้น มาจากทิศทางเศรษฐกิจของโลกที่ดีขึ้นค่ะ ส่งผลให้การส่งออกของไทยเราในเดือนพฤษภาคม ขยายตัวร้อยละ 41.59 รวมทั้งประเทศไทยก็มีมาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายของประชาชนอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงความคืบหน้าการฉีดวัคซีนจนทำให้เกิดความเชื่อมั่นด้วยค่ะ
พักสักครู่นะคะ เดี๋ยวกลับมา True V Room เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ในออสเตรเลีย แล้วก็มีคำเตือนออกมาด้วยนะคะ ว่าอนุภาคไวรัสเนี่ยสามารถเป็น airborne อยู่ในอากาศ